ขอสวัสดีเพื่อนๆและยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ทุกท่านกันด้วยนะครับตอนนี้นะครับมาอยู่กับผมในช่อง Boom za ชาแนลกันอีกเช่นเคยนะครับผมในส่วนของวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตนะครับอัปเดตการถอนเงินนะครับนี่นะครับออกจากเจ้าเว็บไซต์ตัวนี้เลยนะครับที่ผมได้ทำคลิปวิดีโอรีวิวไปให้เพื่อนๆดูกันนะครับผมแต่ก่อนที่เราจะเข้าไปดูในตัวเว็บไซต์นะครับยังไงนะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ Boom za ชาแนลด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะครับยังไม่รู้นะครับว่าเจ้าเว็บไซต์ตัวนี้นะครับคืออะไรนะครับก็สามารถเข้ามาคลิกดูได้เลยนะครับตรงนี้นะครับหรือว่าเดี๋ยวผมจะใส่ ลิงก์วิดีโอนะครับเอาไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้แล้วกันนะครับเป็นวิธีการสอนใช้งานนั่นเองนะครับผมแล้วก็พร้อมทั้งวิธีสมัครอะไรต่างๆเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูในตัวเว็บไซต์กันเลยนะครับ โอเคครับผมตอนนี้นะครับเราเข้ามาอยู่กันในตัวของเว็บไซต์ Nnflix กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเนื่องจากครั้งก่อนนะครับผมได้ทำคลิปวิดีโอรีวิวไปนะครับแล้วก็สอนใช้งานไปใช่ไหมครับเสร็จทีนี้นะครับพอคลิปต่อไปนะครับก็คือคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาทำวิธีการถอนให้เพื่อนๆดูนะครับผมว่าเราจะถอนเงินนะครับเข้าบัญชีธนาคารโดยตรงออกจากเว็บไซต์นี้ยังไงนะครับผมแต่ก่อนอื่นนะครับครั้งก่อนนะครับผมได้ดูวิดีโอไปแค่1ครั้งนะครับตอนนี้นะครับผมยังมีวิดีโออีก1ครั้งนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับ ยังมีวิดีโออีก1ครั้งนะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับผมมีอยู่แค่15 Ncoin นะครับผมเดี๋ยวผมไปดูวิดีโอนะครับให้ครบเป็นจำนวน30 Ncoin หรือ30 บาทก่อนแล้วกันนะครับ วิธีการดูนะครับก็กดมาตรงนี้เลยนะครับที่คำว่าเล่นตรงนี้นะครับผมจิ้มไปเลยนะครับ โอเค แล้วก็กดเล่นวิดีโอนะครับตรงนี้ได้เลยนะครับผมตรงนี้นะครับเดี๋ยวคลิปสอนใช้งานนะครับเดี๋ยวผมจะแปะไว้ใต้คลิปนี้นะครับผม โอเคพอดูจบแล้วนะครับแล้วเราก็กดแชร์เป็นที่เรียบร้อยนะครับกดแชร์ไม่ว่าจะเป็นแชร์ไปเฟซแชร์ไปไลน์นะครับตรงนี้แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับโอเคแล้วเราก็ ทำการ restart หน้านะครับก็คือดึงหน้าลงมานะครับนี่ ดูนะครับตอนนี้นะครับเหรียญผมอัปเดตมาเป็น30เหรียญแล้วนะครับผมตรงนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปทำการถอนเหรียญกันเลยนะครับมากดที่รูปบ้านนะครับ จิ้มไปนะครับแล้วก็มากดที่คำว่าแลกเหรียญนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็หาคำว่า30 Ncoin นะครับสำหรับสายฟรีนะครับตรงนี้นะครับในส่วนอื่นจะเป็นในส่วนของการลงทุนนะครับตรงนี้เรามาถอนเป็นสายฟรีกันก่อนนะครับ จิ้มไปเลยนะครับ โอเคเสร็จทีนี้นะครับก็จะเด้งหน้าตาแบบนี้ขึ้นมานะครับเขาก็ขึ้นมานะครับมีข้อมูลของเราขึ้นมาต่างๆนะครับเราก็ดูนะครับว่ามันถูกต้องไหมนะครับโอเคถ้าถูกต้องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราทำการแคปหน้าจอนะครับแคปหน้าจอนี้เอาไว้นะครับผมเดี๋ยวผมแคปนะครับชึก โอเคแคปเก็บเอาไว้ก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องส่งไปให้แอดมินเพื่อทำการถอนเงินนั่นเองนะครับผมโอเคทีนี้นะครับเราก็มากดที่คำว่าบันทึกได้เลยนะครับจิ้มไป โอเคนี่นะครับเขาจะขึ้นมาโอนเงินสำเร็จนะครับแล้วก็ให้เราทำการกด confirm นะครับตัวนี้นะครับ จิ้มไป ตรงนี้นะครับเขาก็จะมีตัวหนังสือสีแดงขึ้นมาเลยนะครับตรงนี้นะครับนี่เห็นไหมครับ ขอแสดงความยินดีสมาชิกนี่นะครับเพื่อทำการแลกเปลี่ยนอย่างสมบูรณ์โปรดเข้าร่วมกลุ่มและคัดลอกข้อความนี้ส่งไปยังกลุ่มของเราเพื่อยืนยันตัวตนนะครับเราก็กดตรงนี้เลยนะครับทำการคัดลอกลิงก์ตัวนี้นะครับ กด Copy เลยนะครับคัดลอกลิงก์ โอเคคัดลอกสำเร็จแล้วนะครับ เสร็จทีนี้นะครับเราก็เข้าไปเปิดใน LINE เลยนะครับ โอเคครับผมหลังจากนะครับที่เราเข้าไปเพิ่มเพื่อนแอดมินนะครับแล้วก็ส่งข้อมูลไปบอกเขานะครับว่าเราแจ้งที่จะต้องการทำการถอนเงินนะครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเสร็จทีนี้นะครับเราก็เข้ามาอยู่ในหน้าเว็บนะครับแล้วก็ให้เพื่อนนะครับมากดตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูนะครับว่าสถานะการถอนเงินของเรานะครับอยู่ตรงไหนนะครับผมก็ให้เพื่อนๆมากดตรงนี้นะครับผมที่เขียนว่าสถานะนี่นะครับที่เป็นรูปเหรียญตรงนี้นะครับผม จิ้มไปเลยนะครับ โอเคเสร็จทีนี้นะครับก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้ขึ้นมานะครับ นี่30 N เหรียญนะครับ30 N coin นะครับตอนนี้ก็รอดำเนินการอยู่นะครับผมตอนนี้ก็รอแค่เขาโอน เงินเข้าบัญชีธนาคารให้ผมแค่นั้นนะครับผม โอเคครับผมตอนนี้นะครับผมก็ได้รับเงินมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเขาก็ได้ทำการโอนเงินให้ผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูหลักฐานการโอนเงินกันนะครับ โอเคครับผมนี่เลยนะครับนี่จะเป็นหลักฐานนะครับการโอนเงินของเขานะครับที่เขาได้ทำการโอนเงินมาให้ผมนั่นเองนะครับเป็นจำนวน30 บาทนะครับผมก็ได้รับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้นะครับ ใช้ระยะเวลานะครับไม่เกิน24 ชั่วโมงนะครับผมตรงนี้นะครับก็เหมือนกับว่าเราถอนวันนี้นะครับอีกวันหนึ่งเดี๋ยวยอดเงินก็จะเข้านะครับตรงนี้นะครับผมโอเคก็ถือว่าผมได้รับแล้วนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราเข้ากลับไปในตัวเว็บไซต์กันต่อเลยนะครับ ครับผมเดี๋ยวเรานะครับเข้าไปดูสถานะของเหรียญกันสักหน่อยนะครับว่าขึ้นว่าอะไรนะครับเพราะก่อนหน้านี้นะครับจะขึ้นว่ารอดำเนินการนะครับแต่ถ้าเขาทำการโอนเหรียญให้ผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจะดูนะครับว่า มันจะขึ้นว่าอะไรนะครับ โอเคครับผมนี่เลยนะครับก็จะขึ้นว่าเสร็จสมบูรณ์นะครับตรงนี้นะครับผมแล้วก็ยอดของเราก็จะมีอยู่แค่0นะครับตรงนี้ก็สรุปแล้วนะครับเว็บไซต์นี้นะครับก็จ่ายจริงนะครับโอเคสามารถทำได้นะครับอันนี้สายฟรีเลยนะครับผมไม่ได้ลงทุนอะไรเลยนะครับก็แค่เข้ามาดูวิดีโอ2วิดีโอนะครับผมก็สามารถ ถอนเงินเข้าบัญชีธนาคารโดยตรงได้แล้วนะครับเป็นจำนวน30 บาทนั่นเองนะครับผมโอเค ต่อไปนะครับถ้าในส่วนของการลงทุนนะครับในส่วนของการลงทุนตรงนี้นะครับผมขออนุญาตไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่แล้วกันนะครับสัก 50-50 แล้วกันนะครับตรงนี้ เดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวถ้าผมทำการลงทุนแล้วนะครับทำการลงทุนแล้วหรือว่ามีอะไรอัปเดตขึ้นมาใหม่นะครับเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปวิดีโอบอกเพื่อนๆแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมเข้าไปเป็นหนูทดลองให้ก่อนนะครับผมเวลามีปัญหาอะไรเพื่อนๆก็จะได้ไม่เดือดร้อนกันนั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูสักนิดนึงนะครับในส่วนของการลงทุนมันมีอะไรบ้างนะครับ ตรงนี้ก็จะมีให้เลือกหลายอย่างนะครับ อันนี้ผมก็เคยบอกไปแล้วนะครับ อันนี้นะครับรายได้นะครับใน 7 วันจะได้อยู่ที่ 210 นะครับ อันนี้รายได้ต่อเดือน2,700 อะไรตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไป ศึกษาหาข้อมูลอีกนิดนึงแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำการลงทุนให้เพื่อนๆดูนะครับ แล้วก็มาอัปเดตให้เพื่อนๆดูนะครับผมโอเคสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่เพิ่งมาเห็นคลิปวิดีโอนี้นะครับและยังไม่รู้นะครับว่าวิธีการใช้งานเป็นแบบไหนนะครับ ก็สามารถไปดูในคำอธิบายได้เลยนะครับผมได้ทำคลิปวิดีโอรีวิวเอาไว้ให้แล้วนะครับ ก็เข้าไปดูคลิปนั้นก่อนก็ได้นะครับ แล้วค่อยมาดูคลิปนี้ต่อก็ได้นะครับผมโอเคลิงก์สมัครหรือว่าอะไรต่างๆนะครับ ผมก็จะใส่ให้เอาไว้ ใต้วิดีโอนี้นะครับ ผมอยู่ในคำอธิบายเลยนะครับ ก็เข้าไปดูกันได้เลยนะครับโอเค ในส่วนของวันนี้นะครับก็ มีเพียงเท่านี้นะครับ ผมยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ Boom za ชาแนลด้วยแล้วกันนะครับอ๋ออีกอย่างหนึ่งนะครับผมเกือบลืมไปเลยนะครับ ผมต้องขอขอบคุณนะครับ เพื่อนๆทุกๆคนมากเลยนะครับ ที่เข้ามาคอมเมนต์นะครับ แล้วก็ให้ข้อมูลนะครับ เกี่ยวกับเจ้าเว็บไซต์ตัวนี้นะครับ ผมต้องขอ กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะครับผมโอเค ในส่วนของวันนี้นะครับ Boom za ชาแนลนะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ